ไม่อยากเป็นเบาหวาน ไม่อยากเป็นเบาหวาน ตัวช่วยที่พี่ปลาใช้เป็นประจำค่ะ ไฟเบอร์ชนิดพิเศษ วิธีการทานนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนมื้ออาหารอร่อยของเรา พี่ปลาทานนี้หนึ่งซอง น้ำผสมค่ะ ดื่มเลยและทานของอร่อยได้เลย มาดูกันเลยค่ะ วิธีการง่ายมากก็ฉีกซองสิคะอ่าเรามีน้ำอยู่แล้ว อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นไฟเบอร์ เราใส่เข้าไปหนึ่งซองใส่หมดค่ะ ไฟเบอร์ชนิดพิเศษค่ะ เราจะได้ทานอาหารอร่อยๆกันได้ แล้วก็ง่ายมากเลยค่ะ ปิดฝาค่ะเขย่าแรงๆ สามถึงสี่ ครั้งเลยค่ะ แรงๆพอนะคะอ่ามาเลยค่ะ ดื่มเลยค่ะอืมสุดยอดเลยค่ะ อร่อยค่ะ หมดแล้วค่ะอ่ะไปทานอาหารต่อ อาหารที่ทานได้ และเป็นอาหารที่เราอยากทานค่ะ สบายเลยใช่ไหมคะ มีตัวช่วยรีบช่วยกันนะคะ สนใจทักพี่ปามาได้ค่ะ เราจะมีคำแนะนำในเรื่องการดูแลสุขภาพด้วย เชื่อพี่ปลานะคะ